สวัสดีครับ ผมสาโรจน์บ้านหอมเกร็ดนะครับ คอกสุนัขไทยหลังอานบ้านหอมเกร็ดนะครับ ผมเลี้ยงมา แปด ปีนะครับ เริ่มประกวดจริงจังก็ ประมาณเมื่อ สามสี่ ปีเนี่ยครับ แต่เริ่มมาจูงเองจูงเป็นนะฮะ เมื่อต้นปีนี้เองครับ ประมาณ ก่อนงาน Impact นะครับ ไปเรียนมานะครับ จริงๆหมาสีสวาดเนี่ยผมทำมา ก็สามรุ่นละ แต่ไม่ถูกใจนะครับ มารุ่นนี้ผมเอาส้มโอนะครับ บ้านหอมเกร็ด ซึ่งเป็นหมาที่ ได้ baby group นะฮะงาน Impact แล้วก็เป็นหมาไทยสามตัวที่เข้าไปชิงโชว์นะครับ ก็มีพระเพลิง ไปชิง baby show ได้ baby show นะครับ ส่วนส้มโอเนี่ยก็ได้แค่ baby group เข้าไป baby show ไม่ได้นะครับ ลงรอบเดียวนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นติดโควิดก็ได้มาหนึ่งซีซีแล้วก็ได้รางวัลนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ breed ผสมมาได้ลูกเขาก็ยังไม่ถูกใจ มาชุดนี้ผมไปผสมกับบู ซึ่งเป็นลูกของแดนไทยนะครับ ของพี่อาทิตย์ ได้มาหลังอาน สีสวัสดิ์ชุดนี้มาซึ่งสวยถูกใจมากนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวจะลง baby ประเดิมสนามดูว่าเราพัฒนาไปถึงไหน จริงๆแล้วหมาสีสวัสดิ์เนี่ยทำยากนะครับ ไม่ค่อยมีใครเอาลงประกวด ซึ่งมันจะแพ้หมาแดง ก็เรียกว่าหมาสีแดง สีเม็ดมะขามนะครับ ซึ่งหมาสีแดงเนี่ยโครงสร้างจะดีกว่าหมา สีสวาดสีสวาดนานๆไปอารมณ์จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ดุก็กลัวนะครับ และโครงสร้างหลังจะโก่งมั่งตูดจะโด่งมั่งนะครับ แต่ลองติดตามชุดนี้นะครับเบบี้ผมชื่อ กันนะครับบอสกันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ผมจะนำสิ่งดีๆ มาให้ เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ